ความฝันอาจเป็นสิ่งบันเทิงเริงใจ หรืออาจเป็นความเศร้าหมองหดหู่ ซึ่งหลายคนอาจจะมีคำถามว่าทำไมเราถึงฝันเรื่องนั้นเรื่องนี้ และในวันนี้อับดุลจะพามาทำความรู้จักกันมากขึ้น ทั้งเรื่องของความเชื่อ ข้อมูลในแง่วิชาการ และเรื่องราวต่างๆของความฝันใน 5 ข้อไขปริศนาแห่งความฝัน 1. เมื่อไหร่เราถึงฝัน การนอนหลับนั้นแบ่งเป็น2ช่วง คือ Non-Rem Sleep เป็นช่วงของการหลับตื้นไปจนถึงการหลับลึก และ Rem Sleep คือช่วงที่กล้ามเนื้อต่างๆหยุดทำงานหมด ยกเว้นหัวใจ กระบังลม กล้ามเนื้อตา และกล้ามเนื้อเรียบ ซึ่งเป็นช่วงที่ฝันเป็นเรื่องเป็นราว เป็นเหตุให้ฝันบ่อยๆ ในช่วงเช้ามืด ซึ่งการนอนที่ดีนั้นจะต้องมีทั้งสองช่วงสลับกันไปในแต่ละคืนคุณภาพของความฝันก็จะขึ้นอยู่กับระยะของการนอนหลับ โดยความฝันในช่วง Rem Sleep มักจะแปลกประหลาดและมีรายละเอียดมากกว่า และมีเนื้อเรื่องมากกว่าความฝันในช่วง Non-Rem Sleep ซึ่งในช่วง Non-Rem Sleep นั้นจะง่ายและสั้นกว่า และมักกระจัดกระจาย และอาจไม่ได้เกี่ยวกับอะไรมากไปกว่าสีหรืออารมณ์ หากผู้ฝันตื่นจากการนอนหลับในช่วง Rem Sleep มีแนวโน้มที่จะจำความฝันได้ดีกว่าการตื่นขึ้นในระหว่างช่วง Non-Rem Sleep และการดื่มแอลกอฮอล์นั้นจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อการนอนหลับและความฝัน เพราะจะทำให้การนอนหลับที่ลึกนั้นเกิดขึ้นได้ช้าลง 2. ความเชื่อเรื่องความฝันในยุคโบราณ การตีความความฝันโบราณมักเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับต่างๆ หรือเทพเจ้า เช่นชาวอียิปต์มีความเชื่อเรื่องของความฝัน มีเทพีแห่งความฝัน คือเซราปิส ซึ่งมีวัดหลายแห่งที่อุทิศให้กับการบูชา และเซราปิสมักถูกแกะสลักไว้บนหัวเตียง และพนักพิงศีรษะของเตียงอียิปต์ และมีหนังสือ The Beatty Papyrus เขียนขึ้นเมื่อประมาณ 1,350 ปีก่อนคริสตกาล ค้นพบที่เมืองทิฟเป็นพจนานุกรมความฝันที่เก่าแก่ที่สุดที่มีอยู่ในปัจจุบัน บรรยายถึงนักบวชผู้แปลความฝันที่เรียกว่าเจ้าแห่งสิ่งลี้ลับ หรือผู้เรียนรู้จากห้องสมุดเวทมนต์ ในอารยธรรมเมโสโปเตเมียโบราณ ความเกี่ยวข้องในมหากาพย์ Gilgamesh ความฝันได้รับการยกย่องอย่างสูงว่าเป็นลางบอกเหตุแห่งอนาคต หรือวิธีที่ผู้ฝันสามารถเข้าถึงความเป็นจริงอื่นๆ เช่นชีวิตหลังความตายในสมัยกรีกโบราณ ความฝันนั้นถือเป็นข้อความจากเหล่าทวยเทพ มี Morpheus เป็นเทพเจ้าแห่งความฝันและการนอนหลับของกรีก ชื่อของเขามาจากคำภาษากรีก มอฟ ซึ่งแปลว่าผู้ก่อร่างจากพระเจ้า มีบิดาคือฮิปโนส เทพเจ้าแห่งการนอนหลับ นอกจากนั้น การแสวงหาความฝันที่สำคัญโดยการนอนหลับอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นที่นิยมเช่นกันชาวฮีบรูโบราณเชื่อว่าความฝันเป็นข้อความเผยพระวจนะจากพระเจ้า ดังนั้นคัมภีร์ Talmud ของพวกเขาจึงเน้นไปที่การวิเคราะห์ความฝัน ฝันร้าย และนิมิตอย่างเป็นระบบ ส่วนชาวฮินดูในเอเชียได้พัฒนาความคิดที่ว่าโลกนี้เป็นแค่ความฝัน ส่วนโลกความเป็นจริงอยู่ที่อื่น พระเวทซึ่งเป็นคัมภีร์ฮินดูที่เก่าแก่ที่สุดถึง 3,000 ถึง 4,000 ปี แนะนำให้มนุษย์กลับชาติมาเกิดในโลกนี้ ซึ่งเป็นความฝัน และหลังจากการทำลายวงจรการเกิดใหม่หรือตื่นขึ้นจากโลกแห่งความฝันนี้เท่านั้น จะเข้าใจในความจริงและสมบูรณ์ 3. การศึกษาเรื่องความฝันในปัจจุบัน การตีความความฝันสมัยใหม่จะเน้นทางจิตวิทยา การศึกษาทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับความฝัน เรียกว่า Oniology ซึ่งวิเคราะห์ความฝันออกมาได้เป็นข้อมูลต่างๆ เช่น คนส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยมีความฝันประมาณ 1,460 ความฝันต่อปี หรือประมาณ 4 ฝันต่อคืน โดยจะฝันทุกๆ 90 นาทีและความฝันที่ยาวที่สุดราว 30-45 นาทีจะเกิดขึ้นในตอนเช้า แต่เรามักจำความฝันส่วนใหญ่ไม่ได้ เป็นเพราะกระบวนการการบันทึกความทรงจำของสมองดูเหมือนจะปิดลงระหว่างการนอนหลับ เพราะจิตสำนึกไม่ต้องการจดจำ รวมถึงมีงานวิจัยบอกว่าผู้ชายฝันถึงผู้ชายบ่อยกว่าผู้หญิงฝันถึงผู้ชาย ด้วยเหตุผลที่ไม่ทราบได้แน่ชัด การทดลองนี้เกิดขึ้นจากการเปรียบเทียบความฝันชายและหญิงอย่างน้อย 29 แบบสำหรับเด็กวัยรุ่นและผู้ใหญ่ในทุกมุมของโลก ความฝันของผู้ชายมักเกิดขึ้นกลางแจ้ง เน้นการกระทำมากกว่า ก้าวร้าวมากกว่า และเกี่ยวข้องกับคนแปลกหน้าบ่อยกว่าความฝันของผู้หญิง ซึ่งมักเกิดขึ้นในบ้านและเกี่ยวข้องกับการเผชิญหน้าทางอารมณ์ กับคนที่พวกเขารู้จักและห่วงใย โดยทั่วไปแล้ว สตรีมีครรภ์จะจำความฝันได้มากกว่าประชากรอื่นๆ สาเหตุหลักมาจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนอย่างรุนแรงระหว่างตั้งครรภ์ ส่วนความฝันในวัยเด็กนั้นสั้นกว่าความฝันของผู้ใหญ่ และเกือบ 40% ของความฝันนั้นเป็นฝันร้าย ซึ่งอาจทำหน้าที่เป็นนกลไกในการฝึกให้เผชิญกับปัญหา 4. อาการและยาต่างๆที่เกี่ยวกับฝัน Old Hag Syndrome หรืออาการอัมพาตขณะนอนหลับเกิดขึ้นในคนมากถึง 40% มักเกิดขึ้นเมื่อคนนอนตื่นขึ้นและรับรู้สภาพแวดล้อมโดยรอบ แต่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นานถึง 1 นาที ซึ่งบ้านเราจะเรียกว่าผีอำนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับปีศาจหรือพลังชั่วร้ายอะไรเลย แต่เป็นเพียงร่างกายบางส่วนที่ยังตื่นไม่หมดเท่านั้น Lucid Dreaming คือการฝันแบบรู้ว่าตัวเองอยู่ในฝัน แถมบางครั้งยังสามารถควบคุมฝันของตัวเองได้อีกด้วย ทั้งเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม เปลี่ยนเรื่อง หรือเปลี่ยนคนที่กำลังเดินอยู่รอบๆได้ด้วย ซึ่งมักเกิดขึ้นในช่วง Rem Sleep และมักจะไม่ได้รู้ตัวตั้งแต่ต้น แต่จะมารู้ตัวในช่วงกลางถึงปลายของความฝัน ซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนกันได้ และยังมีการวิจัยเพื่อช่วยในการบำบัดผู้ป่วยที่เป็นโรคเครียดและวิตกกังวลในจิตใต้สำนึกได้ โรคพาราซอมเนียไม่เหมือนกับฝันร้ายแต่เป็นการตื่นตระหนกอย่างที่สุดที่เกิดขึ้นในการนอนหลับเร็วมักเกิดในเด็กอายุระหว่าง 4-12 ปีพบได้ไม่บ่อยในผู้ใหญ่และส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นกับผู้ที่เสพยาหรือดื่มสุราก่อนนอนหลับทำให้เกิดความผิดปกติเช่นภาวะหยุดหายใจชั่วขณะ ความฝันที่เกี่ยวข้องกับการร่วงหล่นมักเกิดขึ้นตอนต้นคืนมักมาพร้อมกับอาการกระตุกของกล้ามเนื้อที่เรียกว่า myoclonic jerk และพบได้บ่อยในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิด ความเชื่อมโยงระหว่างยาหลอนประสาทและความฝันนั้นได้รับการยอมรับตั้งแต่สมัยสังคมเก่าแก่ที่สุดเพื่อใช้ชักนำให้เกิดภวังค์และความฝัน วิตามิน B รวม B6 และสาโทเซนจอนไฮเพอริคัมเพอร์ฟอเรทัมได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยสร้างความฝันที่สดใสยิ่งขึ้นเช่นเดียวกับแผ่นแปะนิโคตินและเมลาโทนินหรือการช่วยการนอนหลับก็ช่วยเพิ่มความสดใสของความฝันและลดฝันร้ายได้ส่วนยาที่ใช้ควบคุมระบบต่อมไร้ท่อควบคุมความดันโลหิตและรักษาโรคทางระบบประสาทเช่นโรคพาร์กินสันสามารถสร้างความเสียหายต่อรูปแบบเนื้อหาและความถี่ของความฝันได้ 5. ฝันเรื่องต่างๆสื่อถึงอะไรบ้าง ความฝันที่บินได้นั้นสามารถแสดงถึงความหวังและความกลัวในชีวิตของเราซึ่งมีอยู่ทั่วโลกและมีมาตั้งแต่สมัยโบราณก่อนการประดิษฐ์เครื่องบินเสียอีก ฝันเกี่ยวกับน้ำสกปรกอาจเป็นเพราะจิตใต้สำนึกกำลังบอกว่าอยู่ในช่วงที่อ่อนแอ มนุษย์ต่างดาวในความฝันอาจบ่งบอกได้ว่ากำลังประสบปัญหาในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่หรือว่าพื้นที่ส่วนตัวกำลังถูกบุกรุก เค้กในฝันนั้นสามารถบ่งบอกได้ถึงเวลาที่จะชื่นชมยินดีในความสำเร็จของตนหรือเพื่อเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ใหม่หรือความพยายามในการทำงานที่ประสบความสำเร็จ ช็อกโกแลตในฝันหมายถึงรู้สึกว่าจำเป็นต้องได้รับรางวัลและสมควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษนอกจากนี้ยังอาจหมายความว่ากำลังดื่มด่ำกับการกินมากเกินไปและจำเป็นต้องฝึกความยับยั้งชั่งใจ การยืนอยู่บนหน้าผาในความฝันนั้นแสดงว่ารู้สึกเหมือนกำลังใช้ชีวิตอยู่บนขอบหน้าผาหรือกลัวความล้มเหลว ความฝันที่จะสูญเสียฟันหรือถอนฟันสามารถบ่งบอกได้หลายอย่างรวมถึงความกลัวว่าจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือสูญเสียบางอย่างในชีวิตและผู้หญิงมีความฝันเกี่ยวกับฟันมากกว่าผู้ชาย แหล่งน้ำขนาดใหญ่มักเป็นสัญลักษณ์ของการหมดสติดังนั้นความฝันที่จะจมน้ำอาจบ่งบอกว่ากำลังจมอยู่กับปัญหาที่แก้ไม่ได้การจมน้ำยังสามารถเป็นสัญลักษณ์ว่าผู้ฝันกำลังเข้าสู่ขั้นตอนใหม่ของการพัฒนาและตัวตนเก่ากำลังจะตาย ป่าไม้ก็เหมือนกับน้ำมักเป็นสัญลักษณ์ของการหมดสติการเดินทางเข้าไปในป่านั้นหมายถึงการสำรวจดินแดนที่ไร้สติหรือหมายถึงที่หลบภัยที่ปลอบโยนจากความต้องการของชีวิตประจำวัน เท้าที่อยู่ในฝันสามารถเป็นสัญลักษณ์ของทุกสิ่งตั้งแต่เรื่องเพศไปจนถึงความอัปยศอดสูนอกจากนี้ยังสามารถแสดงถึงความคล่องตัวเสรีภาพหรือรากฐานด้วย บ้านที่อยู่ในฝันนั้นมักจะเป็นสัญลักษณ์ของร่างกายของเราดังนั้นคฤหาสน์ในฝันจึงสามารถแสดงถึงความรู้สึกที่ร่ำรวยหรือแม้แต่ความรู้สึกในตัวเองที่เกินจริงได้คฤหาสน์อาจเป็นตัวแทนของศักยภาพในอนาคตของเรา ความฝันในการแท้งบุตรเป็นสัญลักษณ์ของโครงการหรือข้อตกลงทางธุรกิจที่ผิดพลาดส่วนคนเป็นพ่อแม่มักจะมีความฝันเกี่ยวกับการแท้งบุตรซึ่งเป็นความวิตกกังวลโดยทั่วไปมากกว่าการทำนาย การเปลือยกายในความฝันบ่งบอกถึงการเปิดเผยตัวตนต่อผู้อื่นความอ่อนแอหรือความรู้สึกละอายนอกจากนี้ยังสามารถแสดงถึงความปรารถนาในอิสรภาพหรือปราศจากภาระผูกพัน การปรากฏตัวของผีหรือปีศาจในความฝันแสดงถึงความกลัวและความวิตกกังวลโดยทั่วไปหรือเป็นความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องเพศของเราเอง